เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกจ๊อกกระดิ่นครับ เข้าไปทางนี้ สองกิโลกับแปดร้อยเมตรครับผม ทางน่าจะชันครับผม ลานจอดรถครับ มีห้องน้ำด้วย สามร้อยเมตรครับผม เดินแป๊บเดียวครับ ถึงแล้วครับผม